เวลาทำตัวไม่ถูกแล้วก็หายไปรู้หรือเปล่าเป็นเพราะอะไรเวลาไปนั่งเดทกันควรจะคุยเรื่องอะไรบ้างรู้หรือเปล่าไม่ว่าคุณจะชอบเขาขนาดไหนให้ช่วยมองเขาจากสภาพของความเป็นจริงของเขาไม่ใช่มองเขาจากสภาพความมโนของคุณ วันนี้นะฮะเราเดินทางมาถึงในยุคที่คนเราสามารถรู้จักกันผ่านแอปพลิเคชันผ่านโซเชียลมีเดียโดยที่ไม่ต้องเจอตัวกันก่อนแล้วซึ่งมันเป็นประเด็นใหม่ที่น่าสนใจสวัสดีครับผม Coach Jibb อติการหนุนภักดีนะครับผู้ให้คำปรึกษาในด้านความสัมพันธ์เชิงจิตวิทยาแห่งความรักและพฤติกรรมมนุษย์นะครับซึ่งใครก็ตามที่ต้องการนะฮะจะปรึกษาผมเป็นการส่วนตัวทางโทรศัพท์วิดีโอคอลหรือเจอตัวนะครับในอนาคตสามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดได้ทางไลน์นี้เลยครับ และนี่นะฮะเป็นภาพจากไลฟ์ที่เรามีในทุกๆวันพุธนะครับเวลาสามทุ่มตรงอยู่ใน Facebook ซึ่งทุกท่านสามารถติดตามได้นะครับในไลฟ์เนี่ยก็จะมีคำถามที่ถูกยิงมาซึ่งผมรู้สึกว่าคำถามเนี่ยเป็นคำถามที่น่าจะเป็นประโยชน์เชิญฟังกันเลยครับ
คู่ในแอปต่างๆ ในแอปเดตต่างๆอะค่ะ โค้ชว่าจะเป็นไปได้ไหมคะ ว่าจะเป็นคู่ในชีวิตจริง แล้วมีขั้นตอนหรือเทคนิคยังไงข้อควรระวังยังไง
ครับ ครับ
ในการที่จะมีความสัมพันธ์กับคู่จากแอปคะ
มีสิครับมีความเป็นไปได้สิครับแอปพลิเคชันเหล่านี้ถูกออกแบบมาให้พวกคุณจะไม่ต้องขอเบอร์กันในผับ พวกคุณไม่ต้องให้เพื่อนของเพื่อนของเพื่อนของเพื่อนไปติดต่อพวกคุณไม่ต้องให้แบบใครวางแผนหรือว่าเดินไปเจอกันในห้างซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากมากในการจะรู้จักคนใหม่ถูกไหมแอปพลิเคชันจะช่วยตัดปัญหาเหล่านี้หมดทุกประการแต่มันเป็นแค่ step แรกของการพบเจอคนใหม่ในชีวิตหลังจากเราไปพบเจอกันในแอปแล้วเราจำเป็นต้องสื่อสารส่วนตัวอาจจะเริ่มจากเท็กซ์ก่อนตามด้วยการโทรศัพท์แล้วก็วิดีโอคอลเจอตัวแล้วก็ไปต่างจังหวัดกันคืนเดียวสองคืนสามวันสี่คืนห้าวันพัฒนาไปเรื่อยๆแอปพลิเคชันเป็นแค่จุดเริ่มต้นถามว่าเป็นไปได้ไหมเป็นไปได้แต่กระบวนการจากจุดนี้ไปจนจุดนี้มันจะต้องมีเรื่องราวต่อกันครับคราวนี้เนี่ยช่วงจุดแรกถึงจุดที่คบกันเนี่ยเรามีคอร์สที่สอนเป็นขั้นเป็นตอนหมดเลยในทุกๆช่วงเวลาของความสัมพันธ์เพราะฉะนั้นถามว่าโอ้ยโค้ชแล้วทำไมต้องเรียนอ่ะถ้าไม่เรียนแล้วทำตัวถูกกันบ้างหรือเปล่าเวลาทำตัวไม่ถูกแล้วก็หายไปรู้หรือเปล่าเป็นเพราะอะไรเวลาไปนั่งเดทกันควรจะคุยเรื่องอะไรบ้างรู้หรือเปล่าโอเคอย่างข้อหนึ่งเดี๋ยวผมจะมาแชร์ให้ฟังฟรีๆเลยเนี่ยอยู่ฟังไว้นะเวลาอยู่ไปนั่งเดทกับใครก็ตามไม่ว่าคุณจะชอบเขาขนาดไหนให้ช่วยมองเขาจากสภาพของความเป็นจริงของเขาไม่ใช่มองเขาจากสภาพความมโนของคุณอยู่ชอบเขามากหน้าเขาหล่อตาเป็นตีผิวขาวไหล่กว้างหรือบางคนชอบดำชอบอะไรก็แล้วแต่คุณนั่นคือภาพลักษณ์ของเขาเฉยๆคุยเป็น step ไปเรื่อยๆอย่าไปมโนณจุดนั้นจนเกินเหตุมโนไปแล้วอยู่ชอบมากอะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรก็ได้อะไรมันไม่ได้เวลาคบแล้วมันจะมีปัญหาถ้าใครอยากจะไปเรียนเป็นขั้นเป็นตอนไปเรียนซะแต่ถ้าถามผมมีความเป็นไปได้ไหมมีความเป็นไปได้ครับ ครับ ความจำเป็นในการมีความสัมพันธ์ในยุคนี้นะฮะเราจำเป็นที่ต้องรู้ว่าความสัมพันธ์ที่เราคิดว่าเรามีเนี่ยมันอยู่ขั้นตอนไหนแล้ว ขั้นตอนแรกขั้นตอนสองหรือขั้นตอนที่สามซึ่งในแต่ละขั้นตอนการปฏิบัติวิธีการคิดหรือแม้กระทั่งวิธีการกระทำต่อกันเนี่ยมันจะไม่เหมือนกันจึงจำเป็นที่จะต้องเรียนรู้ให้ได้ครับสำหรับใครที่ต้องการนะฮะพัฒนา skill ของตัวเองในเรื่องของความรักในเรื่องของความรู้ว่าตอนนี้ความรักของคุณอยู่ขั้นตอนไหนแล้วเนี่ยสามารถสอบถามนะฮะกับทีมโค้ชของผมเพื่อเลือกคอร์สที่เหมาะสมกับประเด็นของคุณได้ผ่านทางไลน์นี้นะครับ หรือสำหรับใครก็ตามที่ยังไม่พร้อมไม่เป็นไรนะฮะก็สามารถสอบถามคำถามเบื้องต้นได้เรายินดีที่จะตอบให้ฟรีๆไม่มีค่าใช้จ่ายครับก็แค่อยากจะให้ทุกคนที่ follow ผมสบายใจเพราะเรื่องผู้ชายคุณต้องไว้ใจผมเก็ตปะ